สำหรับคนที่จะสมัครขับ Bolt นะครับ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้อยู่แปลว่าสมัครได้อยู่รีบสมัครก่อนระบบจะปิด พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ สมัครขับ Bolt แล้วกดอันแรกมันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้ กรอกอีเมลกรอกเบอร์โทรศัพท์เลือกจังหวัดที่ต้องการวิ่งงานแล้วกดติ๊กถูก จากนั้นระบบจะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกดรับรหัสผ่านทาง SMS จากนั้นระบบจะส่ง SMS นะครับ รหัส OTP ไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนกรอกรหัสให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้ กดยืนยันแล้วมันจะเข้ามาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ กรอกชื่อกรอกนามสกุลเลือกภาษาใส่รหัสแนะนำนะครับ ใส่ตามนี้ได้เลย จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ด้านล่างเนี่ยเขาจะให้กรอกข้อมูลของยานพาหนะที่เราต้องการจะใช้สมัคร เราก็กรอกไปได้เลยนะครับ รถรุ่นอะไรปีไหน เลขทะเบียนอะไรสีอะไรจังหวัดอะไรนะครับ อ้างอิงตามเอกสารหน้าเล่มรถเท่านั้น ถ้าเสร็จแล้วนะครับให้กดถัดไปได้เลยแล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะ ให้ใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักและเลขใบขับขี่ 8 หลักที่อยู่หน้าเอกสารของเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดถัดไปได้เลย เมื่อกดถัดไปมันจะถึงหน้าเอกสารนะครับ เอกสารที่ใช้มีอะไรบ้าง ผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ใช้ตามนี้นะ เตรียมให้พร้อมนะครับ รูปโปรไฟล์คนขับที่เป็นรูปหน้าตรงคือมันสำคัญมากนะครับ บางคนไม่เข้าใจเนี่ยส่งมั่วไปโดนบล็อก 7 วัน ส่วนเอกสารนอกเหนือจากที่ผมแจ้งนะครับ ไม่ต้องส่งนะ ผมจะขึ้นให้นะครับ เอกสารอะไรบ้างที่ไม่ต้องส่งเลย ห้ามส่งเด็ดขาดนะครับ ตามนี้เลยนะ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะ หน้านี้สำคัญมากๆนะครับ ประเภทการเรียกเก็บเงินให้เป็นบุคคลธรรมดา ในส่วนของที่อยู่ให้กรอกตามบัตรประชาชนนะครับ ชื่อบัญชีธนาคารเลขบัญชี ธนาคารสาขานะครับกรอกให้ครบเลย หลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนี่กดคำว่าถัดไปนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะ ให้ทุกคนรอนะครับ ไม่เกิน 1 วันนะครับ ไม่เกิน 1 วันเท่านั้นสำหรับใครที่รอหน้านี้เกิน 1 วันนะครับ ให้แชทส่วนตัวมาถามผมเพื่อหาวิธีแก้